ตอนนี้ หกโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับอุณหภูมิสิบหกองศา เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกนะครับที่วัดพระธาตุ ดอยนก นะอยู่ในสะเมิง อยู่ที่สะเมิงนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูกันครับตอนนี้ยังมืดอยู่เลยนะครับ อ่ะตอนนี้เราออกมา จะไปชมทะเลหมอกนะครับในช่วงเช้าจะมืดๆหน่อยนะครับยังไม่สว่างมากตอนนี้ก็ จึงหกโมงครึ่งแล้วนะ แล้วบรรยากาศโดยรวมเป็นหมอกนะครับ ตามทางอาจจะยังถ่ายไม่เห็นมากนะเดี๋ยวสว่างๆหน่อยจะถ่ายดูอีกรอบนะครับ เราเลี้ยว ตาม จี พี เอส ไม่ได้ เลยต้อง เจอตัวนี้พอดี เรามาดูทะเลหมอก นะครับ ใช้ได้อยู่ มีที่จอดรถด้วยนะ เนี่ยเมื่อกี้ จี พี เอส ไม่ให้เลี้ยวขวาขึ้นเขาแต่ไม่มีทางเลี้ยว เราก็เลย มาตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เฮ้ย ได้อยู่ นี่นี่นะครับ ทะเลหมอก ก็เป็นเหวสูง ด้านล่าง อยู่ทะเลหมอก เราก็เลยไปไม่ถึง พระธาตุนะวัดพระธาตุ
ไม่ได้สว่างเลยว่า
สว่างพอดีพระอาทิตย์ไม่รู้พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนนะ กี่องศาตอนนี้
อืมดูข้างหน้า หลุดได้ไหม
เฮ้ยอย่าไปอยู่ใกล้ <laughs> นี่ก็ได้ หนึ่งสอง มือตรง มือชี้ไปนู่นเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปวัดพระธาตุต่อ ถามหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อบอกไปข้างในนิดนึง
แต่ทางข้ามไปนะ
ทางชันใช่ไหมครับโอ้ชันชันกว่านี้ทาง
ชันกว่านี้
แต่ก็
ได้สบาย
ไปได้อยู่ใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวลองดูครับ ครั้งแรกเลยขับขึ้นเขา
เหรอ
<laughs> ครับ
เรามาจากไหนอ่ะ
จากชลบุรีครับ
ชลบุรี
ครับ มาถึงก่อนเข้าสะเมิงก็สองทุ่มแล้วครับมามืดมาเลย
เรามาพักที่ไหนฮะ
มาพักตรงมันมีรีสอร์ทอยู่ผม
ในตัวตัวอำเภอนะฮะ
ใช่ครับอยู่อยู่ตรงใกล้ๆวัดสะเมิงครับ เข้าไปในซอยนะครับ ไปเราไปวัดพระธาตุ ดอยนกต่อ อ่านี่นะครับเลยจุดชมวิวมาก็มีที่จอด ฉุกเฉิน เดี๋ยวเรา เห็นว่าจะมีอะไรนะพระศิวลีอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงทางขึ้น ก็ใครที่เลยจุด ชมวิวมาเมื่อกี้ก็ อ่านี่นะครับก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับเผื่อ จี พี เอส หลงเหมือนผมนะเมื่อกี้ มีอยู่ด้านขวามือนี่นะเดี๋ยวผมเลี้ยวก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราเข้า ทางขึ้นนะครับวัด พระธาตุดอยนกนะค่อนข้างแคบนะ เป็นเหมือนสองเลนแต่ว่ามันแคบมากถ้ามีรถสวนนี่ก็ต้อง จอดนะครับอาจจะต้องจอด ก็ลุ้นให้ไม่มีรถสวนลงมานะ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เป็นจุดชมวิว ไม่รู้ทะเลหมอกยังอยู่หรือเปล่านะเมื่อกี้เราได้ดูไปตรงจุดชมวิวไปนิดหนึ่งแล้ว มีลงมีขึ้นนะทาง เป็นทางปูนนะครับ ด้านซ้ายมือนี่คือ เหวแล้วนะ อ๋อมีทางเบี่ยงกันอยู่ตรงนี้ถ้าถ้าเกิดมีสวนก็ต้องอาจจะต้อง ถอยหรือว่าบางคันก็ต้องชิด ขอบนะครับฝั่งภูเขา เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรโอ้ จี พี เอส เพิ่งมา เนี่ยมาแปลกที่ก็ เปิดกระจกแล้วบีบแตร ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ารถสวนลงมาเขาก็ไม่รู้ว่าเราขึ้นมานะ ตอนนี้ผมขึ้นเกียร์สองอยู่นะครับ ใช้รอบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จริงๆควรจะขึ้นเกียร์หนึ่งนะ ที่ผมสับไม่ทัน ขึ้นได้อยู่นะครับ ก็ค่อยๆไป ตรวจไม่ได้เลย อืม สุดๆ ถ่ายได้นิ่งมาก โอ้ถึงแล้ว พระธาตุ อันนี้เป็นทางขึ้นบันไดนะแต่ว่ารถเราสามารถ ขึ้นไปด้านหลังได้อีกนะครับ
นี่นี่
ตรงนี้เหรอ เราวนขึ้นไปนะครับ โอ้โหส่งท้าย มาถึงแล้วครับวัดพระธาตุดอยนก ไปดูไปดู จะสูงอยู่สูงกว่า เมื่อกี้อีกนะครับ นี่นะพระธาตุ เดี๋ยวเราค่อยกราบพระมีที่ทำบุญด้วยนะที่นี่ กำลังสร้างน่าจะเป็นโบสถ์ไหมอุโบสถ นี่นะขึ้นมาทำบุญได้นะครับ โอ้ เดี๋ยวให้ดู
ก็พิมพ์คำว่า เวลาพระอาทิตย์ขึ้น
โทษนะครับฝั่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ
ที่แดง
้ อันนี้คือกำลังขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่นี่กำลัง
อ่านี่นะครับ
รอรอพระอาทิตย์ขึ้น
<laughs> อย่างสวย
มาทันพอดี
ครับ
ห้านาทีก็สว่างจ้าแล้ว
อ๋อพอดีเลยเราโชคดีมากเลยเนี่ย สวยสวยหมอกด้านล่าง
เนี่ยเวลาหมอกนะ
อาทิตย์ขึ้นเรียบร้อย ก็ได้แสงสีทองเรื่อยๆอยู่นะ ผมกำลังขึ้นมา ขึ้นมาว่า
ถ้าออกมาช้ามันก็สว่างแล้วเนาะ
อืม พามาดูอุโบสถ กำลังสร้าง นี่เป็นพระธาตุล็อกกุญแจไว้นะครับ ธาตุดอยนก จริงก็มีตำนานเรื่องเล่านะครับ ของที่นี่นะครับ โดย สมัยก่อน ชาวบ้านน่ะ ตรงเนี้ยไม่ใช่วัดนะ ตรงนี้ไม่ใช่วัดทีเนี้ยชาวบ้านเหมือนเห็นมีแสงแบบ แสงสว่างอะนะเท่าตามที่เล่ามานะแสงสว่างแล้วทีนี้ก็ทุกคนก็ตามมาเจอจุดตรงนี้ นะซึ่ง ความสว่างของแสงเนี่ยมันก็เหมือนสว่างทั้ง ภูเขาทั้งลูกอะประมาณนี้นะครับ ก็เลยตามมาเจออยู่ตรงนี้ โอ้ตรงนั้นหมอกไหล ตรงนั้นหมอกไหล อย่างสวย ก็มาเจอตรงนี้ก็เลยพากันสร้างวัดนะครับส่วนปีผมไม่แน่ใจนะ ผมผมไม่แน่ใจว่าปีที่สร้างเนี่ยเป็นปีที่เท่าไหร่นะ ก็ สร้างมาเป็นวัดพระธาตุดอยนกนะครับขึ้นมา แล้วก็มีจุดชมวิวเป็นทะเลหมอกที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ วัดที่นี่เป็นวัดปฏิบัตินะครับ เป็นวัดคล้ายๆวัดป่าเลยนะ มีสวดมนต์เช้า กับ ดึก นะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งด้านหลัง แต่ว่าฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีหมอก หรือมีหรือเปล่าไม่รู้นะ เราดูแต่ข้างหน้า เราดูแต่ฝั่งทางโน้นเมื่อกี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ดูทางนี้ แต่ว่าเราเห็นเห็นหมอกตรงนู้นไหล นะแต่ว่ามันจางไปแล้วล่ะ เริ่มจางไปแล้วก็เลยเปิด เปิดเป็น วิวนะครับ ต้นไม้แล้ว นะก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครจะมานะ อยู่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทางก็ ทางก็มีความชันและแคบนะครับ เป็นบางจุด ซึ่ง ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับ มันเป็นทางขึ้นดอยทั่วไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีความแคบนิดนึง อ่ะก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้ว อ่ะสำหรับ สำหรับคลิป วัดพระธาตุดอยนกนะครับ ก็ พามาชมทะเลหมอก สวยๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางลงจากพระธาตุนะ ให้ดูเส้นทางอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อใคร วางแผนจะมานะครับ จะได้มองเห็นว่า สภาพถนนนะครับ การเดินทาง มาที่นี่เป็นยังไงนะ ขวามือนะครับ อันนี้คือขากลับนะครับ ขวามือก็ เป็นเหวนะ ต้องบีบแตรนะครับ ให้สัญญาณกับรถ ที่กำลังขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าทางมันแคบ ถ้าเกิดมาเจอกันอยู่กลางเนินนะมันจะเป็นอันตรายมากนะครับสำหรับรถ ที่เดินทาง ส่งกำลังขึ้นมาด้านบนนะ ส่วนขาลงก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เบรกรอได้ ก็ไม่ไกลมากนะ ประมาณเจ็ดร้อย ห้าสิบเมตรได้ไหม ทางขึ้นตรงนี้ เนี่ยมันก็จะทางขึ้น สลับสูงชันแล้วก็แคบ ดีนะ
แถวนี้มันสูงไง มันเลยสว่างไว
เบรกอย่าปล่อยอย่าปล่อยนะครับ ตามสูตรการขับรถขึ้นลงเขา เพราะฉะนั้นเบรกไหม้งานเข้านะ ให้สัญญาณตลอดนะครับ
ไม่มีรถใครมาหาเราวันเนี้ยไม่เหมือนเมื่อวานแต่เมื่อวานคนเยอะ
เมื่อวานวันที่หนึ่งอันนี้วันที่สองนะเรามาคนน้อยก็เขาน่าจะเที่ยวกันหมดแล้วล่ะ แถวนี้ มีอีกที่หนึ่งนะคือก็คือถ้ำสีรุ้ง ขับออกมาจากสะเมิงนี่ถึงก่อนนะถึงก่อนวัดพระธาตุดอยนกนะครับ ดูเหมือนจะมีจุดชมวิวหลายจุดนะครับที่นี่จุดชมทะเลหมอก แต่ก็เอาเป็นหลักๆก็มาที่วัดก็ได้ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ